มาดูเรื่องของนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าไปเที่ยวที่บางแสนแล้วผิดหวังมากเลย เพราะว่าไปเจอขยะเกลื่อนหาดบางแสนตลอดทั้งหาดเลยนะคะ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขก็เร่งเก็บกวาดทำความสะอาด โดยบอกว่าขยะพวกนี้ค่ะมันเป็นขยะที่มาตามฤดูมรสุมค่ะ ที่บริเวณชายหาดทะเลบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะโดยพบขยะจำนวนมากเลยนะคะถูกพัดมาเกยตามหาดทะเลบางแสนโดยพบว่าบรรยากาศเนี่ยก็เงียบเหงาพอสมควรเลยนักท่องเที่ยวบางตาค่ะตามจุดนั่งพักและเต็นท์ประกอบการอาหารก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามานั่งกันเพราะว่าดูสิมันมีขยะเต็มชายหาดไปหมด
เออ ก็ไม่เจริญหูเจริญตาเราอยากไปพักผ่อนเนาะ
ใช่ อยากจะเห็นแบบว่าชายหาดทรายสีขาวสวยน้ำทะเลใสๆแต่ไปถึงอ้าวทำไมเป็นขยะเต็มแบบนี้นะคะซึ่งทางนี้ก็เป็นขยะหลากหลายชนิดเลยค่ะที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาบริเวณชายฝั่งอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีทั้งถุงพลาสติกมีห่อขนมขวดพลาสติกเศษไม้นะคะตลอดทั้งแนวชายฝั่งของทะเลบางแสนเลยแล้วก็ยังพบกับรถของทางเทศบาลเมืองแสนสุขที่ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมกำลังการช่วยเก็บกวาดขยะที่อยู่ตามแนวชายฝั่งของทะเลบางแสนค่ะ
ค่ะ
โดยจากการสอบถามนายวิชัยเปลี่ยนประเสริฐอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ประกอบการให้เช่าห่วงยางตามแนวชายหาดก็บอกว่าขยะพวกนี้มันถูกมรสุมนะคะพัดมาจากที่อื่นซึ่งหลังจากฝนตกหนักก็ทำให้น้ำไหลลงสู่ทะเลแล้วก็พัดพาขยะมาจากหลายทิศหลายทางจากนั้นน้ำทะเลมันก็พัดขยะเข้ามาบริเวณชายฝั่งเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นอ่าวรับน้ำทำให้น้ำทะเลพัดขยะจากทุกที่เข้ามาบริเวณชายทะเลบางแสนพอนักท่องเที่ยวมาเห็นขยะเขาก็ไม่กล้าลงเล่นน้ำค่ะ แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติทางธรรมชาตินะคะเมื่อมีฝนตกมีมรสุมมันก็จะพัดพาเอาขยะมาจากที่อื่นซึ่งขยะเหล่านี้มันไม่ใช่ขยะจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทะเลแน่นอนเพราะว่าที่นี่เขามีถังขยะเอาไว้บริการให้ทุกจุดจากทางเทศบาลเมืองแสนสุขทางนี้ก็อยากจะฝากถึงชาวบ้านที่อยู่ตามริมคลองหรือว่าใกล้ทะเลหากอยากจะนำขยะไปทิ้งเนี่ยก็ขอให้ไปทิ้งลงถังนะคะลงถังขยะซะไม่ใช่มาทิ้งลงแม่น้ำลำคลองเพราะถ้าหากเกิดว่ามีฝนตกน้ำมันก็จะไหลลงทะเลไงคะมันก็ขยะเหล่านั้นมันก็ลงมาด้วยนะแล้วพอทะเลมันก็จะพัดเอาขยะเข้ามาบริเวณชายหาดก็เกิดเป็นมลพิษทางทรัพยากรทางทะเลก็ได้รับความเสียหายความเสียหายเหล่านี้มันส่งผลไปถึงสัตว์ทะเลด้วยนะคะ
ค่ะ มาด้วย อืม
ซึ่งทางนี้ทางด้านนายณัฐพงษ์แจ่มกระจ่างอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่ชายหาดบางแสนเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดินทางมาถึงก็เห็นว่ามีขยะจำนวนมากตามแนวชายหาดอยู่แล้วซึ่งปกติ มาถึงเนี่ยจะเห็นบางแสนสวยงามมากค่ะ แต่ครั้งนี้มาแล้วค่อนข้างผิดหวังเพราะว่าเจอแต่ขยะ แต่ก็เข้าใจนะคะในเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เมื่อมีมรสุมก็จะพัดพาขยะจากที่อื่นเข้ามา แต่ปกติมาเนี่ยจะเห็นชายหาดที่สะอาดน้ำใสนะคะ แต่พอครั้งนี้มาเจอขยะแบบนี้แน่นอนไม่มีใครกล้าที่จะลงไปเล่นน้ำนะคะ โดยขยะเหล่านี้ก็พัดพามาจากที่อื่น ไม่ใช่ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทะเลบางแสนอย่างแน่นอน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เมืองแสนสุขค่ะ ก็นำกำลังระดมเก็บกวาดขยะตามแนวทะเลบางแสน ให้มากองเอาไว้ แล้วก็ใช้รถตักใส่รถบรรทุก เพื่อนำไปทิ้ง เป็นการปรับภูมิทัศน์เก็บกวาดให้ชายหาดบางแสนนั้นกลับมาสวยสะอาดได้เหมือนเดิมค่ะ
อืม